สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับมื้อนี้ พบหน้าพ่อตาเหมือนเดิมครับ แล้วมื้อนี้มาแต่เว้นแน่ครับ ครับมื้อนี้มาบ่ายสองมาตั้งเวทีซอยลูกน้องมา ตั้งตู้ลำโพงซอยลูกน้องครับ บ่แม่น
บ้านเจ้าของบ้านเจ้าของก็ไปเซเว่น
บ่แม่นสิมาเบิกค่าแรงบ่เนาะ
ว่าบาปลาละ
<laughs>
ไม่เสียครับ
เป็นหยังต้องมิกทุกมือคือบ่เปิดเราก็ดังโลด
เมื่อกี้เห็นสั้นแหละครับหัวหน้าด่าหัวหน้าด่า
บ่ได้ด่าได้ล่ะ
บ่เฮ็ดก็ว่าบ่ใส่ใจครับ ก็ทำท่าเฮ็ดซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังหลายหรอกครับ
อย่างว่ามันก็บ่ได้อิหยังยากได้เปิดขึ้นมาแต่มันดังแล้วก็แล้วได้ล่ะ
จังกวนสมาธิเนาะโอ้โห ทำท่าเฮ็ดซื่อล่ะครับบ่ได้
เพิ่น บรรยากาศมิกเสียงครับ ทำท่าเฮ็ด พอได้เบิกเงินหัวหน้าว่าซั่น ไปพี่น้องเขารักเวทีครับบัดนี้เฮาครับ หลังไฟมืดครับ ระบบเครื่องเสียงบักหอยคันครับ บักหอยคันซาวชัยภูมิ นี่ เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ครับ ผู้สนับสนุนทีมงานครับ ได้อะไรกิน
นี่
บ้าก็ได้กินลาบไก่แต่ว่า
ลาบไก่ครับ
ก็ได้ใส่เสียแดงไหม
ลาบหมูครับว่าแม่นลาบไก่
เฮ้ย น้องอิ๋วครับน้องอิ๋ว การด้านหลังเวทีน้องเจมส์ครับน้องเจมส์
อ๋อสวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยแล้วฝากเนื้อฝากใจ
ครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเป็นคนพูดไม่เก่งครับเพราะว่าเป็นคนขี้อายมากจริงๆครับไม่เชื่อก็ลองมาหาได้ครับ
อายมาก น่า
ว่าเป็นคนขี้อายแล้วก็ขี้เขินมากเลยครับ
อืมนี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
<laughs>
ตัดหนวดครับพี่น้องครับมันหกมัน
วางแน่หูโทรศัพท์นะ
เอออันไม่นี่ละ
วางสายแน่
ฟังเพลงฟังเพลง
สวัสดีครับ ได้ยินข่าวว่าภาคแรมจัดเต็ม
ลมเร็วฮะ
<laughs>
ว่าน่าเรื่องดีเนาะ
ป๋าหนวดครับเปลี่ยนทานไหมครับ
สวัสดีครับผม
ทานไหมนี่ตกมือแล้วจากบาทครับ
ผู้ชมมันล้านคนครับ ยังไงครับ
ตกมือแล้วจากบาทครับทานไหมเนี่ยครับ
มันก็สามร้อยแหละครับ
มือละสามร้อย อันนี้นี่ผู้เบานี่บ่ได้ออกเงินจักเทีย
ครับ
มีแต่จมใส่ไหม
อันออกอยู่ครับก็เก็บไว้แต่ซ่อมแหละครับท่านเก่าก็ได้
เด้
บ่ได้ค่อยได้ซื้อดอก
เออโอ้เบาดีเนาะเก็บไว้แต่ซ่อมมานะ
สวัสดีครับ
พระเอกไฟครับ
สวัสดีครับ แต่งหน้าครับ
พระเอกอ๋อครับ
สวัสดีครับแต่งตัวล่ำถวายครับสองทุ่มครึ่งมาเบิ่งหลายๆเด้
สองทุ่มครึ่งลำถวายเนาะ
อ
ครับ
บัวขาวครับบัวขาวบัวขาว
บัวขาวครับพี่น้อง สวัสดีครับ น้องปลางครับฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อครับ อันนั้นแม่เพิ่นครับ โอ้ย่ายเพิ่น อันนี้หัวเสียกครับพี่น้องครับ
มาจอบผู้บ่าวค่ะ
นั่น บรรยากาศทางด้านหลังเวทีครับ อันนี้อ้อนครับอ้อนครับทักทายพี่น้อง แต่งหน้าครับ เอ้ยน้องออย
อาบน้ำหมดแล้ว
บ่เห็นรอยจูบเนาะ
มันมีรอยจูบเห็นแต่รอยสัก
ป้าผู้ใดคือเปแต่งหน้าป้าใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้
แล้วแล้วเป๊ะ
สิไปขึ้นห้านได้
งานงิ้ว
ห้านงิ้ว
เป็นเตยใส่หันอยู่ว่าเป็นติ
<laughs>
บอด
ไม่หยัง
เก็บหมาเข้าหูแหม
เอื้อ
ปวดมึงมึงมึงเนี่ย
สันละนอนแต่น้ำหมาหลาย
ขึ้นมาจากหมาปัด บ้าคือยังอยากใจหูเอามือปัดปัดแต่ก็บ่เห็นออกมันไปเลยบอก มันเศร้าตื่นขึ้นมาคือปวดหูแท้คือปวดหูแท้ ปวดมาหรือว่าปวดมึงไปซื้อยามาล้างเลยปวดมา
ใครตัวมันบ่อั่นเข้าแก้วหู
ว่าเข้าใจแล้วมัน มันบ่ควบควบเนี่ยตอนเป็นปึ๊บ ปึ๊บแต่ละบาท เนี่ยแต่ไปหู
อย่าไปหาแคะเด้อ ไปหาหมอ เสียเงินแล้วก็เซาดอก
โอ้ย ตัวเสียเงิน
นี่แหละการเขียนคิ้วของตลกสมัยเก่าครับพี่น้อง
เมื่อนี้ เห็นอีว่าควัน <laughs> ว่ามันหลินมาหลายรอบ คน เด็กน้อยพอรันแข็ง
อีว่าเฮาก็เล่นแล้วเด้อยู่นี่ปีกายก็ได้ โอ้ปีกายเฮาบ่ทันเล่นอีว่าปีกายเฮาเล่น งานแรกวังสามหมอเนาะ ห้ามกราวังสามหมอจำได้อยู่ ปีนี้สิอันมื้อนี้เล่นอีว่าให้พี่น้องกุฉินารายณ์เนาะ
อ่า
มีหลายคนพี่น้องถามว่าอ้วนลงเลงยังอยู่รุ่งทิวาบ่
เดี๋ยวว่าเสียไปใช้ละ
บ่มีเงินค่าน้ำมันว่าแม่ อยู่นี่แหละครับ บ่ไปไสไปบ่ได้บ่มีเงินค่าน้ำมัน
เบิ่งในแนวสดนี่แนวสดแนวสดแนวสด
เออเออแนวสด
มันบ่กินน้ำมันมันสดเอา
อันสดเอา ซื้อรถไฟฟ้าจ้ะ นี่บ่แนวกิน
กินน่ะ
โอ้ยคนหยังบ่กินข้าว กินมันกินเผือก อาหารพ่ออ้วนครับ
ปวดหัว
สวัสดีพี่น้องได้ไหมล่ะ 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 สองมือ
ความสวยเหลือทองคนจองพื้นที่ รอดอกไม้จากเศรษฐี ส่วนตัวพี่รอดอกไม้ ส่งตา มาดามมาดาม มาดาม มาดาม
บรรยากาศงานงิ้วกุชินารายณ์ครับพี่น้อง นะครับ งานงิ้วกุชินารายณ์ พระเอกตักชินกรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวาครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้สำนีขอบคุณหลายๆครับ
เจอคนตกใจ เมื่อ